ไม่มีดอกเบี้ย อย่างนี้นี่ มันเป็นการ ร่วมกันสมคบคิดกัน สร้าง เอกสารพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ วินยูชนพึงรู้ได้ว่า คนที่ยืมเงินกันจริง คนที่ต้องชำระเงินกันจริง คนที่หาขายหุ้นให้กันจริง ไม่มีใครเขายอมรับ ตั๋วสัญญาแบบนี้ ไม่กำหนดว่าจะต้องชำระหนี้กันเมื่อไหร่ และหนี้ที่ตัวเองเป็นเจ้าหนี้อยู่ก็ไม่มีดอกเบี้ย นี่ไม่มีใครในโลกนี้เขาทำกันครับเว้นเสียแต่ ผู้ที่ประกอบอาชญากรรมหรือต้องการจะปิดบังอำพรางซ่อนเร้น นั่น คือเหตุผลที่ผมยืนยันกับท่านทั้งหลายว่าถ้าเรื่องนี้ไปปปช.และไปศาลอาญาทุจริต แพทองธารจะถูกตัด สิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะครับ ถ้าเรื่องนี้ไปที่ ศาลรัฐธรรมนูญ แพทองธารจะถูกวินิจฉัยให้หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี